Weeknight Update คืนนี้ ช่วง Big Talk พูดคุยกับเด็กกศนสุดเจ๋ง สอบติดแพทย์วิทยาลัยพระมงกุฎ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Weeknight Update นะครับ อัปเดตทุกเรื่องราวข่าวสารและกระแสสังคมฮะ พบกันอย่างนี้เป็นประจำครับ ทุกวันจันทร์ อังคารพฤหัสและศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง1 Workpoint ครับ
ค่ะ เรื่องราวของที่เราจะคุยกันคืนนี้นะคะ เด็กไทยเนี่ยก็ต้องสอบกันใช่ไหมช่วงแอดมิชชั่นนี่เพิ่งผ่านพ้นไปเพิ่งประกาศผลกันไปเหนื่อยกันพอสมควรเลยนะคะเชื่อว่าอาชีพหนึ่งที่น้องๆเยาวชนใฝ่ฝันอยากจะเป็นก็คืออาชีพแพทย์
ถูกต้องฮะ
และเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าต้องเรียนจบวิทย์คณิต
ถูกต้อง
เนาะต้องได้เกรดสูงๆ
แล้วเรียนยากด้วยนะ
ต้องเรียนพิเศษอะไรมากมายเลยนะคะ
อืม
แต่ว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นเยาวชนที่เรียนกศน แต่ว่าสามารถสอบติดแพทย์ได้อะ
สุดยอดจริงๆอ่ะ
ไม่เคยได้ยินนะเขาทำได้ยังไงมาพูดคุยกันนะคะ
สุดยอดจริงๆ ครับผมขอต้อนรับเลยนะฮะนิสิตเตรียมแพทย์ฮะน้องวรวิทย์คงบางปอครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ชื่อเล่นชื่อวิทย์แน่ๆเลยใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
ตกลงน้องวิทย์นี่ปลอมตัวมาหรือเปล่า
เปล่าครับ
ใช่แน่ๆนะ
เป็นนักศึกษาเตรียมแพทย์จริงหรือเปล่าขอดูรหัสด้วยค่ะ
จริงครับผม โอเคครับ
<laughs> โอ้โหเหมือนอาจารย์โหดๆอ่ะ
เออ
รหัสนิสิตของผมก็คือ5710406601ครับผม
ค่ะเป็นนักศึกษาแพทย์ที่ไหนคะ
คือ
วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าครับแต่ว่ารหัสตัวนี้คือเป็นรหัสของ
อ๋อ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผม
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าของพระมงกุฎเนี่ยปีหนึ่งเขาจะให้เรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก่อนครับแล้วพอชั้นปีที่2แล้วค่อยย้ายไปพระมงกุฎครับ
เริ่มต้นเล่าให้เราฟังก่อนว่าการสอบแพทย์จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
คือเขามีวิธีหรือว่าช่องทางการสอบเนี่ยมีกี่ช่องทาง
คือตอนนี้นะครับมีอยู่2ช่องทางหลักๆครับผมคือโควต้าของมหาลัยต่างๆที่เป็น สอบตรงของมหาลัยโดยตรงครับผมกับของที่ผมสอบคือสอบผ่านรับตรงของกสพทครับกสพทคือกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยครับผม
ค่ะ แล้วทำไมวิทย์ถึงไม่เรียนสายสามัญล่ะคะอย่างที่เราพอจะรู้กันว่าต้องเป็นวิทย์คณิตอย่างนี้ใช่ไหมคะทำไมถึงมาเลือกสายที่เป็นกศน
ครับ คือต้องเล่าย้อนไปถึงตอนช่วงม.ต้นนะครับ
ค่ะ
คือช่วงแรกคือผมรู้จักอาจารย์ท่านหนึ่งเพราะว่าตอนม.3 เนี่ยผมจะสอบเตรียมทหารครับผม
ครับ
เคยเลยไปติวที่ที่หนึ่งในจังหวัดระนองครับผมอยู่จังหวัดระนองนะครับ
ค่ะ
ก็ช่วงนั้นคือติวก็อยู่บ้านอาจารย์อยู่กินคือ ที่เรียนพิเศษนะครับเขาจะเป็นแบบ พักค้างคืนได้ครับก็สนิทกับอาจารย์ในระดับหนึ่งนะครับพอม.3 สอบปุ๊บปรากฏว่าไม่ติดครับผม แล้วก็ม.4 ก็ลองสอบอีกรอบหนึ่งก็ไม่ติดอีก
ครับ
พอทีนี้ จบม.4 ครับกำลังจะขึ้นม.5 อาจารย์เขาจะย้ายมาสอนในโรงเรียนที่กรุงเทพอะครับ
ฮะ
ค่ะ
ก็เลยเขาเลยชวนว่าเนี่ยมาติวที่กรุงเทพไหมมาอยู่กับเขาที่กรุงเทพไหม
ครับ
เขาแบบถ้าเราอยากแบบ มาอยู่กับเขาเขาจะสอนเขาจะติวให้สอบเข้าอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมก็ด้วยความที่ตอนนั้น คือเป็นเด็กเด็กต่างจังหวัดด้วยครับคือแบบการเข้ากรุงเทพมันเป็นอะไรที่แบบ
สุดยอดเลยนะ
มันน่าตื่นเต้นนะ
<laughs> ครับผม
เออ
ใช่ครับก็เลยคุยกับ
ไปตามไปไหม
คุยกับที่บ้าน
ก็คุยกับที่บ้านครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ตกลงกับแม่ตอนแรกแม่ก็จะไม่ให้ไปครับแต่แบบเหมือนพ่อรู้จักกับอาจารย์เขาก็คุยกันก็สรุปว่า
เชื่อใจ
ครับ
ครับไว้ใจได้
ตกลง
เป็นเหมือนผู้ปกครองของเราอีกคนนึงอะนะ
ครับเรียนได้อยู่ประมาณไม่ถึงเทอมหนึ่งนะครับเทอมแรกของม.5 ครับอาจารย์เขาก็มีปัญหากันกับทางโรงเรียนที่กรุงเทพที่นนทบุรีครับพูดผิดที่นนทบุรีครับผมพอมีปัญหากันปุ๊บอาจารย์เขาก็จะย้ายกลับระนองครับ
ครับ
คือตอน
อ้าวแล้วเราล่ะ
เออเออเออมาแล้วด้วย
<laughs> เออ ตามมาไปด้วยกันหรือเปล่า
เออ
คือก็ผมก็ย้ายกลับมาด้วยครับ
ค่ะ
เพราะว่าคือเหตุผลที่ไม่อยู่ต่อเพราะว่าคือหนึ่งผมเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับแล้วคือมาอยู่ที่เนี่ยอาจารย์เขาก็เป็นเหมือนผู้ปกครองเป็นแบบผู้ปกครองเต็มตัวของผมเลยครับตอนอยู่ที่นนทบุรีนะครับผม
ครับ
ค่ะ
พอเขาจะย้ายกลับผมก็เด็กต่างจังหวัดนะครับก็กล้าๆกลัวๆมาอยู่กรุงเทพได้ไม่นานนะครับก็เลยปรึกษากับแม่ว่าจะเอายังไงคือมาถึงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแม่ก็ โอเคถ้าก็ให้กลับมาระนองเพื่อที่จะมาต่อที่โรงเรียนสามัญที่ระนองอะครับผม
ครับ
ค่ะ
แล้วพอมาต่อเนี่ย คือพอมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นกลับมากลางเทอมมันย้ายไม่ได้อะครับ
ฮะ
ค่ะ
อาจารย์เขาก็เลยช่วยคุยกับโรงเรียนที่นนทบุรีให้ครับว่าขอเราแบบไม่ได้เข้าเรียนแต่ส่งงานจนแบบให้จบม.5 ให้ได้วุฒิม.5 ได้ไหมอะครับผม
หมายความว่าส่งงานจากระนองกลับมา
ให้มันครบเทอม
ครับผมครับ
ที่นี่
อืมให้มันครบเทอมของม.5
อ๋อ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะค่ะจากนั้น
เออ
แล้วพอ
ก็กลับมา
ครับผมพอกลับมาแล้วช่วงที่เป็นแกประหว่างม.5 ที่ส่งงานเนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
คือช่วงนั้นผมได้มีโอกาสไปแบบคือครูคนนี้เขาทำงานด้านสังคมพวก ออกค่ายพวกมอบทุนเด็กกำพร้าพวกนี้ด้วยครับผมก็
ไปช่วยเด็กๆนะ
ฮะฮะ
มีได้ไปตลอดก็พอได้ปฏิสัมพันธ์กับคนที่เขาลำบากหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าอยากจะเรียนอะไรสักอย่างที่มัน
ค่ะ
ทำประโยชน์ที่เราใช้ความสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้บ้างนะครับผม
ค่ะ
อ๋อมาเจอเหตุการณ์นี้ก็เลยอยากจะ
ครับผม
ค่ะ
เป็นนักเรียนแพทย์ขึ้นมา
ครับ
แล้ว
อยากเป็นคุณหมอ
แล้วตอนนั้นคิดไหมคะว่าเอ๊ะเราเรียนมาแบบนี้เนาะแบบกระปิดกระปอยเนาะยังไม่จบสักทีเอาม.5 ยังไม่เสร็จส่งงานอู้ไปไปมามาต่างจังหวัดเกิดครูย้ายอีกอะ
เออ ใช่ เออเออ
<laughs> แล้วตอนนั้นคิดว่าเราจะเป็นได้เหรอคะในเมื่อเราเริ่มรู้สึกว่าอยากจะเป็นหมอละ
คือตอนนั้นเนี่ยพอหลังจากจบม.5 ที่ผ่านแก๊ปม.5 มาปี
ค่ะ
ช่วงแก๊ปนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เลยไปขอสมัครเรียนนะครับ ไปขอตอนแรกไม่คิดว่าจะเรียนกศนก่อนนะครับคือตอนนี้คือพอจบม.5
ฮะ
ปุ๊บก็เลยไปสมัครเรียนที่โรงเรียนสายสามัญที่ระนองอะครับ
ครับ
ค่ะ
สรุปว่าหน่วยกิตมันไม่ตรงกันนะครับ คือหน่วยกิตมันขาดไปตัวหนึ่งนะครับ
มันแทนกันไม่ได้
มันแทนกันไม่ได้
คือเหมือนระบบ
อ่า
ครับผม
การเรียนมันไม่เหมือนกันเหรอคะ
ครับคือ
ครับ
เออ
เหมือนบางวิชาในของโรงเรียนนะครับมันไม่เหมือนกันครับ
อ่าทำไงอะ
แล้วทำยังไงอ่ะ
เขาก็ไม่รับครับผม
คุณก็เลยไปเรียนกศนเหรอ
คือผมก็ไม่ได้ทำตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าทำยังไงผมก็เลยถามอาจารย์ว่าเนี่ยถ้าอย่างนั้นผมจะทำยังไงถึงจะได้เรียนต่อให้มันจบมปลายให้ได้อะครับผม
ฮะ
ค่ะ
อาจารย์เขาบอกว่าก็ลองไปเรียนกศนดูสิอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วคุณได้ศึกษาตอนแรกไหมว่าเรียนกศนก็สามารถที่จะมาเป็นนักเรียนแพทย์ได้
ก็พออาจารย์บอกว่าผมก็ไปดูครับว่าเนี่ยถ้ากศนเนี่ยมันสอบแพทย์ได้หรือเปล่าสรุปก็มาเจอของกสพทเนี่ยครับที่ว่าเขารับเทียบเท่าของม.6 ครับผม
อืมตอนนั้นรู้สึกยังไงอะ
คุณก็เลยเข้ากศน
ครับผม
รู้สึกไงว่าฝันเรามีโอกาสเป็นจริงใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าฮะเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับว่าหลังจากที่สมัครเรียนกศนแล้วเส้นทางการเป็นนักเรียนแพทย์ของเขานะฮะเป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละฮะเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับกับเด็กเก่งคนนี้นะฮะนิสิตเตรียมแพทย์นะฮะน้องวรวิทย์คงบางปอนะฮะหนุ่มคนนี้นี่เขาเรียนกศนฮะแต่สุดท้ายสามารถตามความฝันได้นะครับสามารถที่จะเป็นนิสิตเตรียมแพทย์ได้สำเร็จนะฮะ
ค่ะ
ช่วงที่แล้วเราคุยกันไปแล้วนะฮะว่าสุดท้ายเนี่ยก็มาสมัครเข้าเรียนกศน
ใช
แล้วก็ได้เห็นช่องทางแล้วว่าการเรียนกศนพอที่จะเป็นแพทย์ได้
่ ค่ะแต่
แต่ว่าคุณต้องเรียนเพิ่มเติมนี่ไม่น่าจะพอแล้ว
ใช่เส้นทางนี้คงจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบใช่ไหมคะเรียนหนักแค่ไหนวางแผนการเรียนยังไงคะช่วงนั้น
ผมเข้ากศนใช่ไหมครับโดยเอาเกรดม.4 เนี่ยไปเทียบโอนครับผม
ครับ
ปกติกศนของมปลายถ้ามปลายทั่วไปปกติสายสามัญจะเรียน3ปีใช่ไหมครับ4 5 6แต่ของกศนจะเรียนแค่2ปีครับผม
อืม
พอผมเอาเกรดของหน่วยกิตต่างๆของม.4 ไปเทียบโอนนะครับ
ครับ
เลยเหลือเวลาแค่เรียนแค่ปีครึ่งครับ
ค่ะ
แล้วช่วงปีครึ่งเนี่ยผมก็คือในจังหวัดระนองนี่มันไม่มีที่ติว แบบเหมือนที่กรุงเทพแถวสยามหรือแถว
โอ้ยเต็ม
อ่า
อะไรพวกนี้
ฮะ
เลยค่ะ
ครับผม
ที่แบบระบุวิชาไม่มี
เพราะเป็นหมอต้องเรียนอะไรฟิสิกส์เคมี
จะมีชีวะพวกนี้ครับผม
แล้วคุณทำไงอ่ะคุณต้องมาเรียน
แบบสายวิทย์อะเนาะ
ผมก็ต้องนั่งรถไปเรียนที่จังหวัดใกล้ๆกันนะครับไปเรียนที่สุราษฎร์ธานีครับผม
โห
เหรอหนักไหมเรียนหนักไหม
คือตอนนั้นคือผม
เดี๋ยวผมโทษทีผมถามผิด คุณมีความรู้พื้นฐานป่ะคุณไปเริ่มจากศูนย์ป่ะฟิสิกส์เคมีอะไรพวกนี้
ถ้าถามว่าความรู้พื้นฐานมีไหมผมมันก็พอมีบ้างครับแต่ผมเรียนตอนมปลายคือได้เกรด2กว่า
โอเค
ตั้งแต่มต้นมปลายได้เกรด 2กว่า
<laughs> งั้นต้องถือว่าหนักแล้วล่ะ
ตอนนั้นนี่ไม่มีวี่แววเลยนะ <laughs> ไม่น่าจะติดแล้วทำยัง
<laughs> งั้นต้องถือว่าหนักแล้ว เออ
ครับผม
ไงถึงอัพจากเกรด2กว่ามาจนติดหมอได้ตอนนั้น เรียนหนักไหมคะ
คือขั้นแรก หนักครับผมตอนที่ไปสุราษฎร์เนี่ยผม มันไกลบ้านไม่ถามว่าไกลคนละจังหวัดติดกันถามว่ามันไกลไหมมันก็นั่งรถ3ชั่วโมงกว่า4ชั่วโมงครับ
อู้ไกลมากต้องใช้คำนี้ฮะ
โอ้ ไปทุกวันเลยเหรอคะ
ไม่ทุกวันครับคือผมไปอยู่ที่นั่น6เดือนนะครับคือต้องเรียนกศนควบคู่ไปด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
ผมไปจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์กลับมาบ้านเพื่อเรียนกศนครับผมกศนจะเรียนแค่สัปดาห์ละ1วันครับ
อืม ค่ะ
คือผมไปอยู่สุราษฎร์6เดือนนี่คือ6เดือนคือต้องเรียนเนื้อหาตั้งแต่ม.4
อืม
ถึงม.6 ใหม่หมดเลยครับภายใน6 เดือนให้จบอะครับ
ค่ะ
โอ้โหถือว่าหนักมากนะมีท้อใจบ้างไหมเนี่ย
อืม
ท้อครับผมคือช่วงที่เรียนนี่คือที่เรียนถ้าจะวันปกติที่ติวจะเปิด5เที่ยงถึง2ทุ่มใช่ไหมครับคือผมจะตื่น7โมงอะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทบทวนของวันก่อนที่เรียนนะครับ แล้วก็ตอนเที่ยงไปเรียนใช่ไหมครับเรียนถึงประมาณ6 โมงหรือทุ่มหนึ่งครับ
ครับ
ค่ะ
กลับมาพักกินข้าวเสร็จ2-3 ทุ่มก็เริ่มอ่านต่อจนถึงตี 2แล้วก็ตื่น 7 โมง8
อืม
โมงทบทวนของวันต่อไปแล้วก็ไปเรียนตอนเที่ยงใหม่ครับจน6 เดือนคืออย่างนี้ตลอดทุกวันครับ
อืม ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นการเอาชนะตัวเองนะ
ครับผม
ฮะแล้วก็ต้องการจะไปให้ถึงฝันให้สำเร็จให้ได้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
คุณมุ่งมั่นขนาดนี้นี่ที่บ้านคุณเขาพูดถึงคุณยังไงบ้างอะมีปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ไหม
คือ ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เรียนกศนไม่ได้ปรึกษาตั้งแต่แรกครับคือผมไปสมัครก่อนก่อนจะบอก
อ
อ่า
แม่ครับ
ืม
พอแม่ไม่ทราบคือพอแม่ทราบคือตกใจมากว่า แล้วแม่คือเสียใจครับคือแบบ
ก็
จากลูกที่เคยมีแบบคืออย่างน้อยถ้าเราเรียนในโรงเรียนสามัญในความคิดผู้ใหญ่บางคนนะครับถ้าเรียนในโรงเรียน
ใช่ใช่
ค่ะ
สามัญอย่างน้อยก็แบบ ลูกยังมีโรงเรียนอยู่
อ
อ่า
นะอะไรเงี้ยครับ
า
พอไปเรียนกศนปุ๊บมันเหมือนแบบทุกอย่างมันเคว้งอะครับ
ค่ะยังไม่รู้
อืม
มันไม่มีอะไร
ไปทางไหนต่อนะ
ครับมันไม่มีอะไรรองรับได้ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนต่อไปอะครับ
งั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยดิคุณก็อยู่ท่ามกลางความกดดันเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ครับผม
ตอนนั้นมีท้อไหมอะมีท้อไหมแบบระหว่างเรียนเรียนก็หนักและเดิมทีเราก็ว่าเรียกว่าเกรดก็ไม่ได้สูงนะ
ตัดสินใจไปแล้ว
ครับ
อืม
นะคะเคยคิดเปลี่ยนใจว่าโอ๊ยไม่เอาแล้วไม่เป็นหมอแล้วไปเป็นอย่างอื่นมีไหมคะ
ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าผมพอผมเห็นแม่เสียใจใช่ไหมครับ
ค่ะ
เห็นพ่อเสียใจแล้ว คำที่คนอื่นพูดให้ผมฟังว่าจะเป็นได้เหรอ
อ่า
อย่างเงี้ยมันทุกอย่างมันบีบคั้นไปหมดว่าผมต้องสอบต้องทำให้ได้ครับ
อืม ผลักดันให้เรา
อืม
ผมไม่สามารถล้มเลิกสิ่งที่เริ่มมาแล้วกลางคันได้ครับ
อืม
สุดท้ายก็มุ่งมั่นในการหาความรู้นะฮะแต่สุดท้ายตอนสอบเขาต้องมีการเลือกสถาบันใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
คุณเลือกยังไงบ้างอะ
คือตอนสอบเนี่ยให้เขาให้เลือก4สถาบันของที่เป็นสถาบันแพทย์นะครับ
ฮะ
ผมเลือกวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าอันดับหนึ่งครับผม
ครับ
แล้วอันดับ2นี่คือเลือกมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
อืม
อันดับ3มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วก็อันดับ4นี่คือเป็นทันตแพทย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับผม
เออคุณกลัวนี่ไหมเขาบอกกันว่าเวลาถ้าหากว่าเราเลือกผิดเนี่ยโอ้โหมันพลาดไปเลยนะ
ค่ะ
ครับผม
ชีวิตเปลี่ยนนะ
การเลือกพระมงกุฎเนี่ยถือว่าคู่แข่งน่าจะเยอะ ไม่กลัวพลาดเหรอ
คือผมรู้สึกว่าถ้าผมกลัวตั้งแต่เริ่มที่จะทำอะครับผมคิดว่าไม่น่าจะทำมันได้ครับ
อืมเพื่อนคุณเนี่ยผมว่าคงไม่ได้มาเรียนกศนกับคุณนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ฮะแล้วก็คงไม่ได้มามุ่งมาทางสายแพทย์แบบคุณ
ครับ
คุณได้ไปเจอเพื่อนๆคุณเนี่ยเพื่อนคุณว่าไงบ้าง
เพื่อนก็ ดีใจด้วยครับ
เออเขาประหลาดใจว่าเฮ้ยวิทย์เป็นไปได้ไงวะ
บางทีครับ ใช่ใช่ครับคือหลายคนก็ไม่คือหลายคนก็เห็นมาตั้งแต่ผมตอนผมเรียนกศนครับเขาก็ไม่คิดว่าจะทำได้เพราะว่าตัวผมเองผมก็ไม่เคยเห็นข่าว ไม่เคยเห็นข่าว ด้านนี้มาก่อนนะครับว่ามีคนสอบได้อะไรเงี้ยครับเพื่อนก็ไม่เคยเห็นหลายคนคนรอบข้างก็ไม่คิดว่าจะทำได้ครับ
ฮะ ถ้างั้นตอนนี้ถือว่าสำเร็จแล้วนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ในการเข้าเป็นนักเรียนแพทย์
ครับ
ย้อนกลับไปที่คุณพ่อคุณแม่จากที่ท่านรู้สึกผิดหวังมากเลยคุณแบบไปเรียนแอบเรียนใช้คำนี้แอบเรียนกศนตอนนี้ท่านว่าไงฮะ
ตอนนี้คือดีใจมากครับคือวันแรกที่ผมสอบติดคือผมไปเซอร์ไพรส์แม่คือบอกว่าเนี่ยสอบติดแล้วคือแบบตอนแรกบอกก่อนบอกว่าสอบไม่ติด ท่านก็แบบแล้ว
แกล้งเหรอ
เอ้า
ครับ
โ
แล้วท่านยังไงอะคะพอบอกสอบไม่ติด
ท่านก็รู้สึกแย่ครับแล้วผมก็
อ้
อ๋อ
บอกว่าแล้วผมก็เฉลยว่าเป็นล้อเล่นนะอะไรเงี้ยเขาก็ดีใจแบบดีใจมากครับพ่อโม้ทั้งจังหวัดเลยครับ
<laughs> พาแห่เลยนะ
นี่ทำ
แห่ทั่วเลยนะคุณครูล่ะไม่พูดถึงไม่ได้
ครับผมครับ ต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นคนเปลี่ยนความคิดผมหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับ
อืม
เปลี่ยนให้รู้จักเหมือนเมื่อก่อนตอนม.ต้นคือผมเด็กๆเรียนบ้างเล่นบ้างแบบไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยครับท่านเปลี่ยนความคิดให้แบบ เราต้องนึกถึงอนาคตตัวเองนะ
อืม
ว่าต่อไปเราจะทำอะไร เพราะว่าต่อไปเราจะไม่ใช่ตัวคนเดียวทั้งพ่อแม่ครอบครัวหรือคนที่เรารัก
ครับ
เราจะต้องดูแลเขาได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเรียกว่าความฝันของน้องวิทย์นะคะก็เป็นจริงแล้วเพราะว่าตอนนี้เป็นนิสิตนะคะของคณะแพทยศาสตร์วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเส้นทางการจะเป็นหมอนะคะของน้องวิทย์ต่อไปจะยากลำบากขนาดไหนเรียนเป็นยังไงบ้างนะคะช่วงหน้ามาพูดคุยกันค่ะ
เอาละฮะ Weeknight Update วันนี้นะครับเรายังคงอยู่กับน้องวรวิทย์คนเก่งนะฮะเด็กคนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเขาสอบติดแพทย์พระมงกุฎนะครับทั้งที่จบการศึกษาจากกศน.ซึ่งตามประวัติแล้วเนี่ยการจบจากกศน.เนี่ยการสอบติดแพทย์เนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเยอะน้อยขนาดไหนแต่แทบจะไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เคยได้ยินอ่ะ ใช
นะฮะแล้วเด็กคนนี้นะฮะบอกได้เลยว่าการเรียนของเขาเนี่ยนะฮะฟิสิกส์เคมีเนี่ยนะครับโอ้โห
่
ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกอะไรนะอ่อนดอย
<laughs> แต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะตอนนี้ก็ฝันเป็นจริงแล้วนะเป็นนิสิตแพทย์แล้วตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วคะ
ทำสำเร็จด้วย
ตอนนี้จบชั้นปีที่1แล้วครับกำลังจะขึ้นครับกำลังจะขึ้นชั้นปีที่2ครับ
ปีหนึ่งแล้ว อยากจะรู้ว่าเพื่อนๆอาจารย์เขารู้ไหมว่าเส้นทางการมาถึงเป็นแพทย์วันนี้เราไม่เหมือนเพื่อนนะบางคน
ได้เล่าให้เขาฟังบ้างป่ะ
วิทย์คณิตเราเป็นกศนนะ
คือก่อนวันไปรายงานตัวคือเพื่อนเห็นข่าวในพวกหน้า Facebook อะครับ
ว่า
ว่ามีการแชร์กันว่ามีกศนสอบติดที่พระมงกุฎนะปี
อ๋
งั้นถือว่าเป็นเรื่องฮือ
นี้ครับ
อ
ฮาเลยดิ
ครับผมตอนนั้นมีแชร์มีเว็บมาสัมภาษณ์ลงบทความในเว็บแล้วครับ
ได้พูดคุยกับอาจารย์ไหมฮะ
พูดคุยครับจะมีอาจารย์ที่สนิทที่เป็นที่ปรึกษาครับ
อาจารย์ว่ายังไงบ้าง
อาจารย์เขาก็โอเคว่าตอนสัมภาษณ์ที่สัมภาษณ์เลยนะครับ
ครับ
ตอนคือคนอื่นเนี่ยอาจารย์คนอื่นอาจารย์เพื่อนๆคนอื่นผมออกมาก็ถามพวก ข้อมูลเกี่ยวกับพระมงกุฎหรืออะไรพวกนี้สัมภาษณ์ทั่วไปครับแต่ของผมคือเข้าไปอาจารย์ถามแต่เรื่องช่วงชีวิตวัยเรียนก่อนที่จะเข้ามาสอบ
มาได้ยังไ
มาได้ยังไ
ค
ง
ง
รับผมใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
เรารู้สึกยังไงบ้างอะที่อาจารย์แบบให้ความสนใจเป็นพิเศษเลยนะ
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกว่าที่ทำมาทั้งหมด มันกำลังแสดงผลของมันเรื่อยๆครับ
ไม่ได้สูญเปล่านะอาจารย์แนะนำไหมว่าเราต้องปรับยังไงเนื่องจากว่าเราเรียนต่างจากเพื่อนๆมาค่ะ
ครับผม
ครับ
คือพวกการเรียนในห้องอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
การเลคเชอร์ควรจะเข้าใจตั้งแต่ในห้องนะครับอาจารย์บอกเพราะเหมือนถ้าผมเรียนพิเศษมาอย่างเงี้ยถ้าผมไม่เข้าใจผมยังมีเวลากลับไปทวนกลับไปอ่านได้ใช่ไหมครับเพราะว่า
ค่ะ
ฮะ
เวลาเรียนพิเศษคือผมเลือกเวลาเรียนได้อะครับ ครับผมแต่ถ้าเรียนในเลคเชอร์เนี่ยผมไม่สามารถให้อาจารย์มาสอนใหม่อีกรอบหนึ่งได้
อืม ใช
ครับผ่ม
มันยากขึ้นไหม
ถามว่าเนื้อหายากขึ้นไหมมันก็ยากขึ้นครับผมแต่มันก็ไล่ step ของมันไปเรื่อยๆครับครับ
ค่ะนี่ก็เรียนปีหนึ่งจบแล้ว
ครับ
เรารู้สึกว่ามันมีปัญหาในการเรียนไหมตรงไหนที่เรายังต้องปรับอีกบ้าง
คงจะเป็นเรื่องตั้งใจเรียนในห้องครับ เพราะบางทีผมติดคุยมากเกินไปกับเพื่อนนี่ครับ
อ้าว อ้าวคุณหมอติดคุยซะงั้น
เป็นคน friendly เออสนุกไง
ครับผม
นะคะเดี๋ยวเราไปฟังมุมมองของอาจารย์บ้างดีกว่าไหมพี่ก๊อฟนะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกันทิมานีพันวิเชียรประเดิมวงศ์นะคะเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาสัตววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพราะปีหนึ่งต้องเรียนที่เกษตร
ครับผม
ครับผม
ใช่ไหมคะซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของน้องวิทย์นี่แหละนะคะว่าอาจารย์เนี่ยประทับใจอะไรลูกศิษย์คนนี้แล้วก็มีอะไรแนะนำน้องวิทย์บ้างไปชมกันค่ะ
จากข่าวหนังสือพิมพ์นะคะก็มีนักเรียนที่เรียนกศน. แล้วก็สามารถสอบผ่านเข้ามาเรียนแพทย์ได้นะที่วิทยาลัยแพทย์พระมงกุฎนะคะ จากข่าวตรงนี้ก็ทำให้ติดตามมาตลอดว่า นักเรียนคนนี้ถ้าเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยเขาจะเป็นยังไงสำหรับ นิสิตนะนิสิตเตรียมแพทย์นะคะเท่าที่เคยเห็นมานะตั้งแต่ที่สอนมายังไม่เคยมีนิสิตเตรียมแพทย์คนไหนที่จบกศน.แล้วก็สอบเข้ามาได้ ถือว่าวรวิทย์ก็เป็นคนแรก เมื่อได้ เข้ามาเรียนนะคะได้เห็น นะก็เริ่มสังเกตพฤติกรรมของเขามาโดยตลอดตั้งแต่ วิธีการเรียนนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับนักเรียนนะที่ผ่านการเรียนในระบบเทียบกับวรวิทย์ที่จบกศน.ก็ปรากฏว่าไม่แตกต่างจาก นิสิตทั่วๆไป ถ้ามองถึง พฤติกรรมของเขานะกับเพื่อนหรืออะไรต่างๆเขาเป็นที่รักของเพื่อนเรียกว่าได้รับโหวตนะคะให้เป็นประธานรุ่น สำหรับ นักเรียนกศน.ทั่วๆไปคิดว่าการเรียนกศน.ไม่ใช่เรื่องแย่เพราะถ้ามีความพยายามมีมานะอุตสาหะนะตั้งใจจริงเขาก็สามารถที่จะผ่านเข้ามาเรียนในระดับอุดมศึกษาในมหาวิทยาลัยได้เพราะนั้นมันอยู่ที่ความตั้งใจจริงอยู่ที่ความมานะอุตสาหะนะแล้วก็ที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายมาให้ได้
ขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาด้วย
เอาละฮะ ครับผมยืนยันมาจากอาจารย์แล้วนะไม่เคยมีกศน.สอบติดเลยนะเรียนแพทย์นะ
คนแรก
โอ้โหแล้วคุณเป็นประธานด้วยเหรอเนี่ย
โหยินดีด้วย
ครับผม
โอ้โหชีวิตคุณประสบความสำเร็จจริงๆคุณต้องตั้งใจเรียนให้มากนะ
อนาคตไกลมากเลย
ครับ
ค่ะ
นะฮะอย่าติดคุยใช่ไหมที่บอก
<laughs> แล้วตอนนี้เลือกหรือยังคะว่าเดี๋ยวเรียนต้องเรียน6
ครับผม
ปีใช่ไหมเราจะเลือกเฉพาะทางด้านไหนคะ
ครับ ที่คิดไว้คืออยากต่อโดยเฉพาะทางด้านเกี่ยวกับหัวใจอะครับเพราะรู้สึกว่ามันเป็นโรคที่เดี๋ยวนี้คนไทยก็เป็นกันเยอะนะครับผม
อืม
ครับผม
ครับ
อืมนะคะ
จะได้ช่วยคนได้นะ
ใช่
ครับ
นะฮะเอาฝากถึงเพื่อนๆหน่อยนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราตั้งใจเรียนจริงๆเนี่ยมันก็สำเร็จได้ใช่ไหม
ก็จะมี
ครับ
อืม
ไม่ว่าคุณจะเรียนอะไรก็ตามเชิญครับ
ครับ
ค่ะ
เชิญครับ
คืออยากฝากถึงเพื่อนๆน้องๆหรือใครที่ตอนนี้กำลังหมดหวังหรือไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหนต่อนะครับ คือว่า อยากให้หันมองว่าตัวเนี้ยตอนเนี้ยคุณมีภาระที่ต้องทำบ้าง ยังมีคนที่คุณรักมีพ่อแม่มีคนอีกหลายๆคนที่รอประสบความสำเร็จรอความสำเร็จจากคุณอยู่ครับ
อืม
คือเสียงรอบข้างที่คนอื่นพูดกับคุณมันเป็นแค่เสียงของคนอื่นนะครับอยู่ที่ว่าตัวคุณจะเลือกฟังเสียงของคนอื่นหรือฟังเสียงของหัวใจตัวเองครับผม
อื
โอ้โห
มสุดยอดอะ
ผมปรบมือให้เลยสุดยอดมากมันอยู่ที่คุณจะเลือกฟังเสียงของตัวเองหรือเปล่าใช่ไหมคน่อื่นคือคนอื่นอยู่ดีอ่ะ
ใช ค่ะค่
ครับ
เอาละฮะจะรอดูความสำเร็จในอาชีพแพทย์ของคุณนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะฮะนิสิตเตรียมแพทย์ครับวรวิทย์คงบางปอขอบคุณครับ
ะ ค่ะ ค่ะยินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจากออนนรินทร์นะคะพบกันได้ใหม่ใน
ครับ
Weeknight Update ค่ะทุกวันจันทร์อังคารพฤหัสและศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง1 Workpoint วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ